สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุน JEPQ นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร ลงทุนในอะไร แล้วก็กลยุทธ์เขาเป็นยังไง โดยเฉพาะเรื่อง options ที่คนพูดถึงกันเยอะ
ค่ะ JEPQ นี่เป็น ETF ที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารายละเอียดจริง ๆ มันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม เริ่มแรกเลย JEPQ นี่หลักๆ เขาลงทุนในอะไรครับ
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือหุ้นเทคขนาดใหญ่ค่ะ หุ้นในกลุ่ม NASDAQ ร้อยๆ ที่เรารู้จักกันดี พวก Apple Microsoft Amazon อะไรพวกนี้ค่ะ Nvidia ด้วย Google ก็มีเป็นแกนหลักเลย
อ๋อ เน้น tech เป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ เพราะเขามองว่ากลุ่มนี้มันมีโอกาสเติบโตสูง
ฟังดูเหมือนจะเทน้ำหนักไปทาง tech เยอะเลยนะครับ แล้วมันเสี่ยงไปไหมครับ แบบว่ากระจุกตัวไปหรือเปล่า
อืก็น่าคิดนะคะ คือจริง ๆ สัดส่วนเทคเนี่ยเกินครึ่งพอร์ตเลยค่ะ ถือว่าสูง แต่เขาก็พยายามกระจายไปกลุ่มอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่เทคอย่างเดียว มีพวกการเงิน สุขภาพ พลังงานอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ มีกระจายบ้างแต่หลักๆ ก็คือ tech สินะครับ
ใช่ค่ะ น้ำหนักส่วนใหญ่ยังไงก็เป็นเทค ความเคลื่อนไหวก็จะอิงกับกลุ่มนี้เยอะหน่อยค่ะ
ครับ ทีนี้มาถึงจุดที่แบบว่าไฮไลท์เลย กลยุทธ์ Options ของ JEPQ เนี่ยครับ มันทำงานยังไงล่ะครับ
ค่ะ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า covered call เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีขาย put option บ้างนิดหน่อย คือว่าง่ายๆอะนะคะ JEPQ เนี่ยเขาจะทำสัญญาให้สิทธิ์คนอื่นมาซื้อหุ้นจากกองทุน หรือไม่ก็ให้สิทธิ์คนอื่นขายหุ้นให้กองทุน
อ๋อ call option กับ put option
ใช่ค่ะ ที่ราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า แล้วก็มีเวลาจำกัด
แล้ว JEPQ ได้อะไรจากการทำแบบนี้ครับ
สิ่งที่ได้แน่ ๆ เลยนะคะ คือค่าธรรมเนียมค่ะที่เรียกว่าพรีเมียม คนที่มาซื้อออปชันเนี่ยต้องจ่ายเงินก้อนนี้ให้ JEPQ ก่อนเลย
ไม่ว่าสุดท้ายเขาจะได้ใช้สิทธิ์หรือไม่ก็ตาม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะได้ใช้สิทธิ์หรือไม่ JEPQ ก็เก็บค่าพรีเมียมนี้ไว้เป็นรายได้ อันนี้คือแหล่งรายได้สำคัญเลยค่ะ แล้วอย่างคือเขาก็คาดหวังว่ามันจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตได้บ้าง โดยเฉพาะจากหุ้นเทคที่มันสวิงแรงๆอะค่ะ
หมายความว่าเหมือนกับว่าเขายอมจำกัดกำไรสูงสุด ถ้าหุ้นมันขึ้นเยอะๆ เพื่อแลกกับค่าพรีเมียมที่ได้มาเรื่อยๆเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของ covered call เลย คือถ้าหุ้นมันขึ้นไปสูงกว่าราคาที่ตกลงกันไว้ strike price กำไรจากหุ้นตัวนั้นของ JEPQ ก็จะถูกจำกัดไว้แค่นั้น แต่ก็ได้พรีเมียมมาทดแทน
อืม เข้าใจแล้วครับ ถ้ามองภาพรวมข้อดีจริง ๆ ของ JEPQ ที่จับต้องได้เลยคืออะไรครับ
เด่นสุดๆ เลยก็คือเรื่องเงินปันผลค่ะ อันนี้ดึงดูดคนเยอะมาก จากข้อมูลที่เห็นเห็นกันนะคะเขาบอกว่าจ่ายได้ถึงปีละประมาณเกือบเกือบ10%เลยนะคะ ประมาณ 0.55%
โห เกือบ 10%ต่อปี
แล้วที่สำคัญคือจ่ายเป็นรายเดือนด้วยค่ะ อันนี้น่าจะถูกใจคนที่ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอ
จ่ายรายเดือนด้วย อันนี้น่าสนใจมากครับ แล้วมีข้อดีอื่นอีกไหมครับ
ก็นอกเหนือจากปันผลก็คือการที่เราได้ลงทุนในหุ้นเทคชั้นนำเนี่ยแหละค่ะ ที่มีโอกาสโต บวกกับมีกลยุทธ์ options เข้ามาช่วยเสริมรายได้ แล้วก็อาจจะช่วยลดความผันผวนได้นิดหน่อย เมื่อเทียบกับถือหุ้นเทคเพียวๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ถึงแม้จะกระจายไปบ้าง แต่พอร์ตมันก็ยังหนักเทคอยู่ดีค่ะ เกิน 50%แปลว่าความเสี่ยงหลักๆ ก็ยังผูกกับอุตสาหกรรมนี้ ถ้าเทคไม่ดีกองทุนก็น่าจะกระทบเยอะค่ะ
ครับ อันนี้เข้าใจได้เพราะน้ำหนักมันเยอะ แล้วเรื่อง options เหรอครับ มีข้อจำกัดอะไรไหม
ก็คือเรื่องที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ค่ะ เรื่องการจำกัด upside คือถ้าเกิดหุ้นเทคมันบูมมาก ๆ ขึ้นแรง ๆ เลยเนี่ย ผลตอบแทนรวมของ JEPQ อาจจะสู้การถือดัชนี NASDAQ ตรง ๆ หรือถือหุ้นเทคเป็นตัว ๆ ไม่ได้
เพราะถูกจำกัดด้วยการขาย call option
ใช่ค่ะ มันหมุนได้อย่างเสียอย่างค่ะ ระหว่างรายได้สม่ำเสมอจากพรีเมียม กับโอกาสทำกำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถ้าพิจารณาจากทั้งหมดแล้ว JEPQ น่าจะเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนครับ
ดูแล้วน่าจะเหมาะกับคนที่เชื่อในเทคโนโลยีนะ อยากลงทุนในหุ้นเทคแต่ก็ต้องการเงินปันผลสม่ำเสมอด้วยแบบรายเดือน แล้วก็รับความเสี่ยงได้ประมาณหนึ่ง
ต้องเข้าใจเรื่อง options ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจกลไก ข้อดี ข้อจำกัดของมันด้วย
แล้วถ้าคนที่เน้นแบบโตเร็วๆ capital gain เป็นหลักล่ะครับ
ถ้าเป้าหมายคือการเติบโตของเงินต้นเป็นหลักเลยนะคะ บางทีการลงทุนในหุ้นเทคตรงๆ หรือกอง ETF ที่อิงดัชนีเทคแบบไม่ใช้ Options อาจจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าในระยะยาวค่ะ แหล่งข้อมูลบางอันก็บอกว่า JEPQ มันก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะ แต่ก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนดี เขาอาจจะแนะนำว่าให้เอาปันผลไปลงทุนต่อ แล้วรอจังหวะขายทำกำไรตอนหุ้นเทคขึ้น แล้วค่อยเอาเงินไปลงในสินทรัพย์อื่นที่มั่นคงกว่า
อ๋อ เป็นกลยุทธ์หนึ่ง สรุปแล้ว JEPQ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากได้ทั้งการลงทุนในเทค แล้วก็เงินปันผลสูงๆ มี options มาช่วยเสริม แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงเรื่องกระจุกตัวในเทค กับเรื่องที่อาจจะพลาดกำไรก้อนใหญ่ตอนตลาดขึ้นแรงๆ
ค่ะ มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะสำหรับคนที่สนใจจะลงทุนยาวๆใน JEPQ เนี่ย คือถ้าวันหนึ่งตลาดหุ้นเทคมันซบเซาไปนานๆ หรือว่าตลาดมันนิ่ง ๆ ไม่ค่อยผันผวนเลย จนค่าพรีเมียมที่ได้จากการขาย options มันลดลงมากๆ คำถามคือกองทุนจะยังสามารถจ่ายปันผลได้สูงๆ แบบนี้ต่อไปได้ไหม แล้วกลไกของกองทุนเขาจะปรับตัวยังไง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญเรื่องความยั่งยืนของผลตอบแทนในระยะยาวเลยค่ะ ที่นักลงทุนควรจะเก็บไปคิดต่อนะคะ